ทุกคนวันนี้มากินไข่กัน
ไหนไข่ อือหือ แซ่บไหม โอ้โห เป็นไงคะ
แซ่บหลาย
วันนี้ทำไมกินข้าวข้างบนคะ
ตรงนี้ตรงนี้แดดมาส่องค่ะ
แดดส่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม คนกินแกงเผ็ดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือแกงเผ็ดนะคะ แกงฮอน กับแกงบักฝัก แกงงานบุญด้วยจ้ะ พอดีว่าหน้าบ้านเรามีคลินิกเปิดใหม่ใช่ไหมลูก ใกล้ๆบ้าน
ดูสิ
ไหน โอ้โห น่ากินที่สุดเลย
หนูทำเหมือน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 ข้าวกองเลยอ่ะ
เหรอ อากินเลย ลองชิมให้ทุกคนดูซิว่ามันอร่อยแค่ไหน
เนี่ยหนูเอาน้ำซุปนี้มา
เอาน้ำซุป
ทำก่อน
มันจะเผ็ดหรือเปล่าคุณ ไม่เผ็ด ถ้าไม่เผ็ดคุณกิน
เดี๋ยวหนูทำทำก่อน
ทำยังไงคะ
เยิ้มเยิ้มแบบขายเยิ้มเยิ้มอ่ะ
นี่ก็คือเยิ้มแล้วนะ ได้ข่าวว่าคุณไปนอนที่สุรินทร์มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณไปนอนบ้านใครมาครับ
มาดีจะไหนมาค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
หนู หนูไม่คิดถึงแม่เหรอครับ
อยากคิดถึงดูหนูนั่นก็บอกว่ากลับบ้านป้าหนูก็เลี้ยวไปนั่นหนูก็เลี้ยวไปข้างหน้าหนูก็โทรทางรถไฟตัว
อืม อ๋อ เจอทางรถไฟด้วย อ๋อฮะ
ไอ้รถไฟยังไม่มา
อ๋อ แต่รถไฟยังไม่มา อ๋อ จนน้องกินข้าว พี่เพิ่งตื่น โอ้ ตาย มันได้กินข้าวเปล่า
มันก็หรือเปล่า
มึงสุดพี่น้องเอ้ย สุดพี่อิง ปิดเทอมแล้วค่ะช่วงนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่จัสเปอร์ไม่ได้ปิดเทอมนะคะ
แต่นี่ยังมีเทอม
ยังค่ะ ยัง คุณ คุณไม่มีปิดเทอมนะคะ แต่พวกพี่ๆเขาปิดเทอม อืม อือหือ อร่อยไหมครับ
อืม
แซ่บมาก ฝีมือใครรู้ไหม รสชาตินี้มันเป็นฝีมือใคร ฝีมือแม่นุ้ยหรือเปล่า
พี่มันไม่หนี
อืม ยกนิ้วโป้งให้หน่อย อือหือ แซ่บมาก เอาได้เห็ดข้าวแปง ดอกแหลก เห็ดข้าวไข่ดอกนี่ เหลือตาคนนะคือ มันก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ได้พี่น้อง ถึงลมสิ ว่อยๆอย่างสิเนาะ ช่องโพน นี่ว่าเห็ดโพน เห็ดทงโพน ข้าวไข่ อ๋อ อย่างงามพี่น้อง โอ้ย กำลังขึ้น ดอกน้อยๆ ว้าว สวยสวยนี่ กำลังออก อีกดอกหนึ่ง บ้านหน่วยเอิ้นเห็ดผึ้งไต้ไก่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งกาแฟ เออ นี่อีกดอกหนึ่ง อู้ เขาท่าแต่ว่า ป๊อดติโถ ดอกนี่แหม ดีอยู่บ่เนี่ย อุ้ย โอ้ บ่งาม บ่เอา ให้เป็นเสือ โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง โชคดี มาพอดงเห็ดผึ้งขาไก่ ถ่ายรูปไว้ก่อน นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาไก่เด้อพี่น้องนี่ นี่นี่ เอานี่ หน้าตาเป็นจังใดมาสิให้เบิ่ง ขาหน่อยๆ เห็นท้องมันบ่ ท้องมันเป็นรังผึ้ง เห็ดตัวนี้บ้านผือบ่นิยมเก็บ เพราะว่า ถามยายเพียงว่าเป็นหยังคือบ่พากันกิน ยายเพียงว่ามันเน่าเร็วแล้วอะ เก็บใส่ กระตาไปเข้าหนึ่งก็เน่าละแล้วอะ เออ ไปค่ะ เดี๋ยวอีนุ้ยจะเก็บเอง จะไปแกงนะคะ ไปรวมกันไว้ อาจจะไม่ได้แกงวันนี้ ขาเป็นเชาะแห้งได้พี่น้อง ถ้าเดียวเพิ่นก็ หัก อืม อืม ดังเกาะเกาะเกาะเลย นี่ นี่ นั่น อู้ ดอกหน่อยแงะๆ นี่ค่ะ แม่นเบิดได้พี่น้องเพิ่นเหลืองๆเพิ่น เอานี้ก่อน นี่ก่อนนะคะ <coughs> ช่วงนี้ <coughs> นี่ กินกันบ่ บ้านหมู่เจ้ากินกันบ่ เห็นบ่ มันเก็บยาก <laughs> นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ อู้ ตั้งใจว่าสิกลอีโปม อืม อุ้ย หลุดมือ อุ้ย โอ้ ดอกมันเชาะ พึ่งเขา นี่ ดอกมันหน่อย ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ นี่ ซ้ำนี่ค่ะ เฮ็ดหลายแต่เห็ดบดลม เห็ดแห้งๆ เนาะ เอาเบิด นี่ค่ะ เฮ้อ นี่ ออกดอกใหญ่ดอกหนึ่ง กำลังงามๆ สวย
แต่ฉันที่แตก
สวัสดีครับหรือยัง
ดูที่ที่แตกนะ
ขี้แตกที่ไหน อืม
เบี้ยว
ถ้าได้กินของโปรดนี่จะเป็นอย่างนี้เหรอ
ยังไม่ได้หันนะดูหน่อยตรงนี้นี่
อะไร ให้แม่ทำอะไร
หัน หันมาให้ดูหน่อย
อ๋อ เอา
บอกว่าให้ทำตรงนี้
โอ้ ใครจะรู้เราว่าให้ทำยังไง อย่างนี้เหรอ เอากินเลย
เอา
มีผู้ใดหลายบ่
อืม
เรา